จากความสำเร็จของโครงการรฟม.ปั้นอาชีพ ตั้งแต่ปีที่ 1 จนมาถึงปีที่ 3 กับคอร์สอาชีพดีๆ ที่เสริมความแกร่งให้กับชุมชน ตามแนวสายทางรถไฟฟ้าโมโนเรล สายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรง ให้มีอาชีพที่สร้างรายได้อย่างยั่งยืน นับตั้งแต่ปลูกผักไร้ดินที่ว่างกินได้เมื่อปี 2563 ต่อด้วยทำง่ายขายดีในปี 2564 จนมาถึงปี 2565 ซึ่งนับเป็นปีที่ 3 ของโครงการรฟม.ปั้นอาชีพ กับการเรียนการสอนในแนวคิดชงดีมีกำไร เชิญชวนพี่น้องเพื่อนพ้องใน 10 เขตพื้นที่ของแนวสายทางรถไฟฟ้าโมโนเรล สายสีเหลืองได้แก่ จตุจักร ห้วยขวาง วังทองหลาง บางกะปิ สวนหลวง บางนา ประเวศ เทศบาลตำบลด่านสำโรง เทศบาลตำบลบางเมือง และเทศบาลตำบลสำโรงเหนือ ที่กำลังมองหาอาชีพหลักหรืออาชีพเสริม กับคอร์สกาแฟโบราณที่สร้างรายได้สูง ต้นทุนไม่มาก ทุกคนสามารถเรียนรู้และนำไปใช้ได้จริง เรียนรู้สูตรและฝึกชงกาแฟโบราณ พร้อมเครื่องดื่มอื่นๆกว่า 20 ชนิด แนะนำเทคนิคการลงทุนง่าย ขายได้ทุกมุมหรือในบ้าน ที่สำคัญเรียนจบคอร์ส เปิดร้านขายหน้าบ้าน หรือออนไลน์ก็ได้ upskill ชาวชุมชนด้านดิจิทัล รวมไปถึงการตลาดออนไลน์ในแบบฉบับที่ไม่ซับซ้อน และเข้าใจง่าย นำไปใช้ได้จริง สอนถ่ายภาพด้วยมือถือ จะถ่ายภาพอย่างไรให้น่ากิน น่าซื้อ น่าใช้ และน่ากด F กับเทคนิคง่ายๆที่ทุกคนทำได้แน่นอน
ด้วยตระหนักถึงชีวิตและความเป็นอยู่ของชาวชุมชน บริเวณแนวสายทางรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรงนะคะ เราก็เลยได้ริเริ่มโครงการรฟม.ปั้นอาชีพขึ้นนะคะ เราก็มุ่งหวังว่าชาวชุมชนทั้ง 10 เขตนะสามารถที่จะมีอาชีพที่สามารถสร้างรายได้อย่างยั่งยืนค่ะ ขอเชิญทุกคนร่วมอบรมกันนะคะ รับรองว่าจะได้รับความรู้อย่างเต็มเปี่ยมทำง่ายสร้างรายได้สร้างอาชีพได้จริงค่ะ
รฟม.ปั้นอาชีพ สร้างความแข็งแกร่งให้ชุมชน สร้างอาชีพ สร้างรายได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน